When come back my hotel room?
Listen to me, กามิน
Okay.
Now.
Um, <sighs> tomorrow go to Korea. Hmm. Oh.
อืม
You, you, 잠깐만, 잠깐만, 뺐네. 찰리, you, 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 이, you, you, 이거, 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 언니, 언니, how can say, how can say 눈썹, 눈썹.
Yes ทำไมอ่ะ ผมไม่ฟังคุณหรอกเฮ้ยทำไมอ่ะก็ผมจะบากคิ้วของผมอ่ะเฮ้ยเออผมจะบากคิ้วของผมอ่ะทำไมอ่ะอืมมีอะไรหรือเปล่าเออเออหมีจัดการได้หมี
에? Why? No, 찰리.
ผมไม่สนคุณหรอกครับผมนักเลงพอนะผมบอกให้เออคุณจะทำไมผมผมผมไม่สนคุณหรอกเออผมนักเลงพอเออ
찰리, why? <laughs> You are beautiful here. Where? 찰리, 찰리 커트. Good, good. 커트 good. 러, 러, 러. Where go?
ไปซ้อนมอไซค์กับพี่ไหมน้องไปกับพี่ไหมน้องเฮ้ย อืม
Come here, 찰리. 마이크. 바이크 부릉부릉 come here, 찰리. I'm wait. Me today, last night.
ไปขี่ตุ๊กตุ๊กกับพี่ไหมน้องไปขี่ตุ๊กตุ๊กกับพี่ไหมน้อง
Come here.
เพื่ออะไรครับผมอืม
Where go?
Your room แม่งเอ้ยเดินมาสลอห้องล็อก
I'm wait.
I'm here. Wait.
หมดหล่อเลยสาดเดินเก๊กมาอืมน้องสาวทำอะไรอยู่
Charlie, I'm eating. Mama eat cereal eat and dessert. Your question why don't listen?
นั่งแท็กซี่มาดิหนู จะเจอกันนั่งแท็กซี่มาดิ
When come my room?
เฮ้ยดูอันตรายขึ้นยัง พี่รู้น้องต้องไลฟ์ทำงานพี่
Your hair. Where?
ขอรบกวนน้องแป๊บหนึ่ง
แป๊บนึง
พี่ไม่ได้มาเล่นๆนะตอนนี้พี่อันตรายจริงนะน้องกามินครับ
วัตจัง thank you.
น้องกามินครับน้องสาวอย่ามันเล่นเล่นอะไรกับพี่นะพี่ไม่ใช่คนตลกนะพี่บอกไว้ก่อนพี่ไม่ใช่คนตลกนะระวังตัวไว้ให้ดีพี่พูดแค่นี้แหละ
Dangerous? He don't dangerous.
อย่าเล่นอย่าเล่นอย่าพูดเล่นอย่าเอาเรื่อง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 จริงมาพูดเล่นเดี๋ยวจะหาว่าพี่ไม่เตือน
Where go your coat?
อย่าเล่นนะอย่ามามองพี่เล่นเล่นแบบนั้นพี่บอกให้นะ I'm not funny. I'm not joking. I'm dangerous. You know?
Me?
You know?
I don't know. Yeah?
คุณอยากเล่นกับไฟเหรอ
Vintage style?
คุณอยากเล่นกับไฟเหรอ
Laco style? Laco? Charlie, you live when turn on?
อย่าเล่นกับไฟนะผมเตือนคุณไว้
Where where go, Charlie? Oh.
พี่จะออกกำลังกายหน่อย เข้าใจป่ะพี่จะออกกำลังกายหน่อย อยู่ที่ไหนนะน้องสาว บ้านพี่ไม่มีแมวหรอกนะ
Yes.
อืมเด็กคนนี้มันน่ารักดีเนี่ยผมมองผมรู้สึกว่ามันน่ารักดีเนี่ยเขาจะรู้ไหมนะว่าผมเนี่ยโคตรคนอันตราย ไม่รู้ซะแล้วว่าพวกเราคิดอะไรอยู่โธ่เด็กน้อยเอ้ยเอ้ย
I'm just kidding, everyone. Oh. Oh. Mm.
เด็กคนนี้มันน่ารักดีนะ
Hi, Charlie. My name is Kamu. Oh. Thank you. Go tik tam kukunka. Thank you, everyone. Thank you.
อ๋อชีวิตพี่ชอบออกกำลังกายอยู่แล้ว <laughs> คือพี่ออกกำลังกายเป็นทุกวันทุกวันกันนะกินข้าวยังเนี่ยน้อง กินข้าวยังน้อง
Me?
กินข้าวยังหนู
Me?
อ้าวไอ้หนูกินข้าวยัง
Me kin kin. Mama and cereal and dessert.
ดีแล้วกินเยอะ
กินเยอะๆ <laughs> No, no. มีหนึ่งร้อยกิโลกรัม
ๆอ๋อเนี่ยพีเคใครเนี่ยหนูหนูน้อย
Thank you, everyone. Thank you. ขอบคุณค่ะ
Hey baby
ส้มอ่าส้ม I know, I know, I know ส้ม Today, today, 환타. 어, 솜. 남솜.
baby
Baby.
อืม
찰리, 찰리, 땡, 땡, 너이.
พูดอะไรไร้สาระ
What?
เขาเรียกใครเด็กน้อยครับ สงสัยไม่รู้จักผมซะละ หน้าตาเขาอะ มันเด็กน้อย เฮ้ย
Yeah.
น่ารักเหมือนกันแน่ๆเราอะ เพื่อนๆว่าไหม ไอเด็กคนนี้มันก็น่ารัก
Me?
เออไอเด็กคนนี้มันก็ดูน่ารักอยู่นะ
น่ารักชาลี จ้า
อายุเท่าไหร่ละ ฮะ
เอ๊ะ
อายุเท่าไหร่เราอะ
พาโพ
อายุเท่าไหร่ละ
อิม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 เนว
เด็กเนาะเด็ก เมื่อไหร่จะโต
Age? What? Ah. He? Me? Three. My old three. Three.
ไปรีบไปนอนไปเด็กน้อยเดี๋ยวพี่ออกกำลังกายก่อน เข้าใจ
What?
เหมือนคุยกับเด็กเลย
What? You why? No.
Acting, acting. Where go? Hair.
พี่ออกกำลังกายก่อนนะน้อง
He very strong? Yes, he then acting dangerous. Dangerous acting. I know. <laughs> Me, me miss you. I think in Korea, me miss you, kitten, kitten me. Your hair, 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 어, 뭐라고 해야 돼? Artist, you hair artist, you say dangerous made, you dangerous made you cut, cut, and hair cut? You say dangerous made hair artist?
Yes.
I think uh, artist, artist dangerous made please cut, cut, cut. <laughs> จริง
อย่าเล่นกับไฟ
You want dangerous?
Don't play with fire. Don't play with fire กามิน
What are you doing, Charlie? You you work finish? I think uh, Charlie don't listen. Me say don't listen. <laughs> 어, 바보, 바보, 찰리 바보.
น้อง เอ้ยน้องสาว
예?
พี่ขอวอร์มร่างกายแป๊บนึงนะ น้องก็ดูพี่วอร์มร่างกายไปแล้วกัน
Why dangerous acting? Warm up, warm up, warm up. 아, now warm up.
아, 왜? 아, 왜 저렇게 웃어? 땀양라이, 땀양라이.
ขอโทษนะที่พี่ดูอันตรายอ่ะ
You on the line? I don't know. 찰리. What? 찰리. 찰리! 어. 찰리.
น้อง เดี๋ยวเอางี้ดีกว่า พี่ขอตัวไปออกกำลังกายแป๊บหนึ่งนะ แล้วพี่จะอาบน้ำ
찰리, 낑까오영?
ยังเลย เดี๋ยวรอไปกินกับน้องคืนนี้นี่แหละ
You.
เฮ้ย ใครขาผมเล็กๆเนี่ยผมจะบอกให้ว่าขาผมอะโคตรแข็งแรงนะเพื่อน แค่ไม่ค่อยเตะโชว์ หมัดผมเนี่ย หนักแต่ไม่ค่อยโชว์จริงๆผมชอบต่อยมวยตั้งแต่เด็กแล้วแต่พอเลยอายุสิบเก้ามาปฏิญาณว่า จะไม่ต่อยหน้าคนอีกก็เลยแบบเอ้ยไปไหนก็คือ ชอบเป็นคนอัดอย่างเดียวนะครับ
찰리.
ไอ้หนูกระสอบเนี่ยอยู่กับพี่ตั้งแต่เด็กแล้วตั้งแต่พี่ต่อยมวยตั้งแต่เด็กแล้ว ทรายล้วนพี่โคตรชอบเลย
찰리.
หยอกหยอกไปละ เฮ้ย
찰 리.
ครับ ที่รักครับผม
You when come back my hotel room?
Listen to me, Gamin.
Okay.
Now.
뭐야?
ทุกคน มี Charlie wait and shower and thirty minute shower and I don't know <laughs> I don't know. Uh, I think uh, um, I don't know Charlie where I don't know, but I'm I hope I hope come Charlie. Um, so I go to shower and shampoo and clean and I need a, I need a clean. <laughs> ทุกคน why wait? I'm alone wait, alone wait. Why why susu? Why susu? <laughs> Why susu? No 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 no. Okay, okay, I'm wait. Um, if if come Charlie, I'm susu. I don't know what what susu. I don't know. Just susu. Talk talk susu talk talk. <laughs> 제야, thank you, thank you, thank you, everyone, thank you. Exercise, wait, wait, wait. C J, thank you. Thank you, everyone. Thank you, 제야, 지구로, 겔, 리타스, 카타이, 포신찬, 누쿨, 피부부, 오일, 어, 능러이, 혹시, 뱃, 코쿤카, everyone. Thank you so much. Thank you, everyone. Thank you. I can do it. Thank you, everyone. Thank you. I love you. Book big. Thank you, everyone. Thank you. I go to shower. Bye bye. Thank you. Thank you. I love you, ทุกคน I love you, จุ๊บจุ๊บ Bye bye. Thank you.